สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับอ้อ one2auto อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะอ้อก็อยู่กับเจ้า Fortuner นะคะ รถครอบครัวอเนกประสงค์คันนี้นะคะ ซึ่งเป็นรถในฝันของใครหลาย ๆ คนนะคะ ซึ่งคันนี้อ้อบอกเลยนะคะว่าเป็นรถปี 2017 แต่เลขไมล์วิ่งเพียง 70,000 นิด ๆ เองนะคะ เรียกว่ามีไม่กี่คันในตลาด อ้อรับประกันได้เลยนะคะ ที่จะวิ่งน้อยขนาดนี้นะคะ และสภาพภายในนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เรามาดูนะคะนี่นะคะ ยางยังใหม่อยู่เลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าใช้งานมาค่อนข้างน้อยมากเลยนะคะ ดูรวมๆรอบรถ อันนี้อ้อต้องบอกว่าสีเดิมทุกจุดนะคะ ไม่มีเก็บสีทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะคะ ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้า ใช้งานง่ายมากเลยนะคะ ถ้าเราถือของหนักหรืออะไรสามารถเปิดได้ง่ายๆ เพียงนิ้วแตะเองนะคะ นี่นะคะ ลองดูสภาพภายใน อ้อต้องบอกว่าคันนี้ใหม่จริง ๆนะคะ ด้านหลัง ตรงกั้นตรงนี้แทบจะไม่มีรอย เรียกว่าไม่มีรอยการยกของหนักวางของหนักเลยนะคะ อันนี้เราก็กำลังติดกล้องหน้าให้คุณลูกค้าอยู่นะคะ ทีมงานของเราบริการทำทุกอย่างนะคะทำได้ทุกอย่างจริงนะคะ อันนี้จะเป็นพี่ต้นเป็นช่างใหญ่ของทางทีมงานone2auto ของเรานะคะ ดูแลน้องๆทีมเซลล์ทุกเรื่องจริงๆนะคะ มีอะไรก็เรียกพี่ต้นตลอดเลยสำหรับ Fortuner SUV คันงามคันนี้นะคะ one2auto เสนอขายอยู่ที่ 999,000 เท่านั้นนะคะ และเรทดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.99 ที่ 5 ปี อ้อบอกเลยนะคะว่าเรทดอกเบี้ย 1.99% ที่ 5 ปี ลูกค้าไม่ต้องดาวน์แม้แต่บาทเดียวเลยนะคะ ถูกกว่าป้ายแดงแน่นอนถ้าลูกค้าออกรถที่one2auto แต่สำหรับลูกค้าที่จะมาจองหรือว่าจะมาดูคันนี้อ้อบอกก่อนนะคะว่าคันนี้วันนี้อ้อเตรียมส่งมอบแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถติดตามของเราได้ที่ www.one2auto นะคะ อันนี้เราจะมีรถเข้าใหม่ทุกวัน ลงให้ลูกค้าได้ติดตามทุกวันนะคะ เดี๋ยวเราไปพบชมหน้าผู้โชคดีที่ได้ Fortuner เลขไมล์70,000 คันนี้กันนะคะ และรับดอกเบี้ยพิเศษ 1.99 เท่านั้นเองค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะก็คือพี่ไก่นะคะ เป็นผู้โชคดีนะคะ ได้รถ Fortuner คันนี้เลขไมล์70,000 นิดๆไปครอบครองนะคะ พี่ไก่คะน้องอ้อขอสอบถามนิดนึงนะคะ อันนี้พี่ไก่เห็นรถคันนี้จากที่ไหนคะ
อันนี้คือขับผ่านมาโดยบังเอิญแล้วก็เห็นว่ามี Fortuner อยู่คันหนึ่งก็เลยลองแวะเข้ามาดูพอแวะเข้ามาดูแล้วก็มีความรู้สึกว่าก็ถูกใจก็คือสภาพรถยังโอเคอยู่แล้วยิ่งได้คุยกับทางเจ้าที่ในการแนะนำในการขายในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยก็ยิ่งถูกใจเข้าไปอีกเพราะว่าดอกเบี้ยค่อนข้างถูกคือปกติก็ก่อนที่จะซื้อรถเนี่ยก็หาข้อมูลอยู่เหมือนกันแต่มาเจอที่เนี่ยดอกเบี้ย 1.99 ก็เลยสนใจเป็นพิเศษเลยก็เลยเลือกที่
ที่นี่เลยเนาะ
ตกลงกันมาที่นี่เลย
ค่ะพี่ไก่ค่ะน้องอ้ออยากให้พี่ไก่ฝากแฟนเพจนิดนึงว่าช่วยแนะนำที่เราให้นิดนึงค่ะว่าการดูแลบริการแล้วก็ รถของที่เราเป็นยังไงบ้างคะพี่ไก่คะ
ก็อยากจะถ้าเกิดว่ามีใครที่สนใจอยากจะซื้อรถมือสองแนะนำนะครับที่เต็นท์one2auto นะครับคือพนักงานบริการดีนะครับเป็นกันเองแล้วก็ อัธยาศัยดีนะครับก็ ส่วน สภาพรถก็ดูจากการตรวจสอบรอบคันแล้วก็ถือว่าสภาพรถดีดีมากเลยครับ
ได้ค่ะน้องอ้อกราบขอบพระคุณพี่ไก่มากๆเลยนะคะค่ะอันนี้นะคะก็เป็นเสียงจริงนะคะความรู้สึกจริงจากลูกค้าเลยนะคะที่เข้ามาดูรถของทาง one2auto และได้รับเรทดอกเบี้ยพิเศษนี้ไปค่ะถ้าลูกค้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆรีวิวรถนะคะสามารถกดติดตามได้ทาง YouTube TikTok แล้วก็ www.one2auto แล้วก็แฟนเพจ one2auto นะคะใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยนะคะ ONE เลข2 AUTO ค่ะและสายด่วนสามารถโทรได้ตลอดเวลาเลยนะคะ 061-674-5885 เต็นท์ของเราเปิดบริการตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาทุกวันลูกค้าสามารถนัดหมายล่วงหน้าได้ถ้าเกิดนอกเวลานะคะค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปส่งมอบรถให้กับพี่ไก่ก่อนนะคะ
รถสวยๆคันนี้ผมเป็นเจ้าของแล้วนะครับ
คันที่แล้วคุณยังไม่ได้ วันนี้คุณห้ามพลาด ราคาเร้าใจแน่นอน คุณสัมผัสได้เอง ดูรถทุกคันไม่เคยย้อมแมว ชัดเจนทุกคัน ผมขอสัญญา